ก็ ก่อนอื่นเลย กล่องดูชัดๆสกอตเทปยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อน นะคะ นี่ อุปกรณ์ที่ให้มานะคะ มันจะมีตัวนี้ นี่ หลอดหยด อันนี้ ตัวนี้เป็นหลอดทดสอบนะคะ นี่ อุ้ย นี่บังหมดเลย ถุงมือ แล้วก็ ไม้ตักตัวอย่างนะคะ ไม้จิ้มฟันนั่นเอง อันนี้เป็น ที่ตั้งหลอดทดสอบนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นคู่มือ ตะแคงได้ไหมเอ่ย ชุดทดสอบนี่นะคะ สารปรอทในเครื่องสำอาง ค่ะ ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบกันเลย วันนี้ต้องพับอันนี้ก่อนเนาะ โอเค ได้ที่ตั้งแล้วนะคะ ถุงมือใส่ด้วยเพื่อความปลอดภัย อุ้ย อันนี้คู่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาอ่านแมนนวลนะคะ ที่จะใช้ทดสอบปรอท นี่ เขาบอกว่า วิธีทดสอบนะคะ ให้ตักครีมด้วยตัวอย่างประมาณ 0.2 กรัม หรือขนาดเท่าเมล็ดถั่ว โอเค ขนาดเท่าเมล็ดถั่ว เอาตัวไหนก่อนดีเอ่ย มีทั้งหมดนี่ 6 ตัวจัดมาให้ดูเลย เขาบอกว่าสารปรอทเนี่ยมักจะอยู่ในครีมหน้าขาวหรือว่าเป็นครีมกันแดดเนาะ ในนี้ก็จะมีตัวที่เป็นครีม ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เกี่ยวกับ บำรุงผิวหน้าให้ขาวใสเนาะ งั้นเดี๋ยวเราตัวไหนดีล่ะ อันนี้ก็ได้อะ อันนี้ตัวนี้นะคะเป็นครีมกันแดดนะคะ แต่ว่ามีรองพื้นในตัว เดี๋ยวเรามาตรวจสอบตัวนี้กัน สังเกตได้ว่านี่ ยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวจะแกะ ทดสอบให้ดู ใส่ถุงมือแล้วแกะยากมาก นี่ เดี๋ยวเราก็ทิ้งขยะไป ตัวนี้นะคะ โอเค ตักครีมใส่หลอดทดสอบ อันนี้เป็นหลอดทดสอบ เดี๋ยวนะ ขอเก็บรูปแป๊บหนึ่ง นะคะ ว่าเขามีอุปกรณ์อะไรมาบ้าง อาจจะช้านิดนึงเนาะ พอดีทำคนเดียว โอเค 1 2 3 แชะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบกันเลย นำหลอดทดสอบออกมานะคะ นี่ มีหลายอันเลยทีเดียว น่าจะได้ประมาณ 20-50 เทสเนาะ ก็ ตักครีมใส่เขาจะมีตัว อ้าว ไม้ตักไปไหนแล้วเนี่ย สงสัยจะยุ่ง อ๋ออยู่นี่ อ้าว นี่ไง อันนี้เป็น นี่ ไม้ตักตัวอย่างนะคะ ตัวอื่นเดี๋ยวเอาครีมออกไปก่อน วิธีทดสอบก็นี่เลยง่ายๆ เปิดมา อันนี้เป็นตัวเนื้อครีมนะคะ เป็นครีมกันแดดของทางร้าน อันนี้มันเท่าเมล็ดถั่วเขียวไหมเนี่ย นี่ อุ้ย กลิ้งไปแล้ว น่าจะประมาณนี้ไหม เอาใส่ลงไป ป้ายครีมโดยรอบผนังด้านในหลอดทดสอบ จากขอบบนถึงขอบกลาง ได้เลย อันนี้เดี๋ยวเอาทิ้ง นี่นะคะ ป้ายโดยรอบจากขอบบนถึงขอบกลางก็ประมาณนี้ น่าจะเยอะพอแล้ว นะคะ จากนั้นเขาบอกว่าให้หยดน้ำยาทดสอบ น้ำยาทดสอบเมื่อกี้ที่ให้ดูคลิปที่แล้วนะคะจะเป็นแบบนี้เขาใส่ถุงมาให้ สีน้ำยาทดสอบปกติจะเป็นสีเขียว นะคะ นี่ เป็นขวด อ่านกันชัดเจนน้ำยาทดสอบเนาะ ทีนี้เอาหลอดหยดนะคะหยดน้ำยาทดสอบลงไป20 หยด โอเคเดี๋ยวจะหยดลงไป20 หยด สักครู่ อุ้ย นี่เป็นสีน้ำยาที่ติดตรงฝาขวดนะคะน่าจะยังใช้ได้อยู่ เป็นสีเขียว20 หยดป้าบนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 5 16 17 18 19 20โอเคครบแล้ว นะคะ หลังจากครบ20แล้วเขาบอกว่าให้ปิดฝา หลอดทดสอบ ปิดให้แน่นโอเคอันนี้คือสภาพหลังที่ทาครีมตรงปากหลอดแล้วก็ ใส่เจ้าตัว นี้ลงไปนะคะเป็นน้ำยาทดสอบนั่นเอง ทีนี้เราก็จะจัดการ คว่ำหงายหรือว่าเขย่านั่นเองนะคะประมาณ 10-20 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 5 6 17 18 19 20โอเคครบแล้ว20ครั้งทีนี้เรามาดูในโบรชัวร์กันนิดนึงเดี๋ยว ขอเช็ดแป๊บนึงนะคะพอดีมัน หกตรงนี้ โอเค นี่คือผลที่ได้นะคะเห็น กันไหมเอ่ย เป็นสีเขียวเดี๋ยวเรามาดูในโบรชัวร์ นิดหนึ่ง มันค่อนข้างอันใหญ่อะ เขาบอกว่า เดี๋ยวขอตั้งไว้ตรงนี้นะคะ อ่ะ นี่ เขาบอกว่า น้ำยา ที่ก้นหลอดทดสอบเปลี่ยนสีส้ม หรือว่าเป็นสีเหลืองนะคะ แสดงว่าตรวจพบสารปรอทตรงนี้ไม่มีนะคะของเราเป็น นี่สีเดิม เห็นไหมเอ่ยเป็นสีเขียวแปลว่าไม่มีปรอท